รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายงานสอน ครั้งที่ 1 วันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2566 ของนายอิทธิพัทธ์ เผ่ากันทะ ตำแหน่งครู โรงเรียนเวียงผาวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ข้อมูลทั่วไป นายอิทธิพัทธ์ เผ่ากันทะ เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2537 ปัจจุบันอายุ 29 ปี ภูมิลำเนา อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย ประวัติการศึกษา ปี 2560 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตรบัณฑิต และการศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยพะเยา ปี 2566 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศิลปศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษในฐานะภาษานานาชาติ จากมหาวิทยาลัยนเรศวร ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ 12 ธันวาคม ปี พ.ศ. 2560 ณ โรงเรียนขุนห้วยตากพัฒนาศึกษา อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 1 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนเวียงผาวิทยา ตำบลศรีถ้อย อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 รวมอายุราชการ 5 ปี 3 เดือน ภาระงานสอนประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 งานสอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ห้องเรียนสาขาอายิโกะ จำนวน 27 ชั่วโมง 30 นาที ตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคม 2565 ถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2565 งานสอนประจำรายวิชาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 จำนวน 21 ชั่วโมง 40 นาที ได้แก่ รายวิชาภาษาอังกฤษ ภูมิศาสตร์ และภาษาไทยเพิ่มเติม ตั้งแต่วันที่ 3 มกราคม 2566 ถึง 31 มีนาคม 2566 ภาระงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ เช่น การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ การสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอน มีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา เช่น งานตรวจการบ้านนักเรียน งานครูที่ปรึกษาและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานกิจการนักเรียนโรงเรียนเวียงผาวิทยา งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น ได้แก่ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมห้องเรียนสีขาว องค์ประกอบที่ 1 การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดการเรียนรู้ของโรงเรียนเวียงผาวิทยา และนำไปจัดทำรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ โดยปรับปรุงประยุกต์หลักสูตร รายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับบริบทสถานศึกษา ได้ออกแบบจัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 โดยใช้หลักสูตร ปี 2551 เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มศักยภาพการเรียนรู้และการทำงานร่วมกัน โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมเรียนรู้โดยหาวิธีการสอนใหม่ๆ ความรู้และประสบการณ์ให้นักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น มีการจัดทำแผนการสอนและสื่อการสอนนำมาจัดการเรียนรู้เพื่อถ่ายทอดให้ความรู้แก่ผู้เรียน นำเข้าสู่บทเรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย ให้ผู้เรียนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้รู้จักการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีการศึกษาให้มีการจัดทำสื่อที่เหมาะสมกับผู้เรียน มีการประเมินการใช้สื่อนวัตกรรมอยู่เสมอ ตลอดจนนำไปปรับปรุงพัฒนาเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพที่สูงขึ้น สามารถนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาจากการประยุกต์ใช้ เช่น การทำใบงาน แบบฝึกหัด รวมถึงการจัดทำเนื้อหาออนไลน์ผ่านช่อง YouTube เพื่อให้ผู้เรียนได้มีโอกาสทบทวนบทเรียนซ้ำได้ ดำเนินการวัดผลและประเมินผลโดยศึกษาจุดมุ่งหมายของหลักสูตรและจุดประสงค์ของการเรียนรู้ ตรวจสอบการเรียนรู้ทั้งก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียนทุกครั้ง ใช้บททดสอบตามจุดประสงค์การเรียนรู้ ตรวจผลงานและความตั้งใจของผู้เรียนผ่านการสังเกตพฤติกรรม มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนโดยการเก็บรวบรวมข้อมูลจากกระบวนการเรียนรู้ผ่านการศึกษาสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาโดยการสร้างนวัตกรรมเรียนรู้ที่เหมาะสม จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีสื่อและห้องเรียนที่สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีอุปกรณ์ที่พร้อมเสมอ เพื่อที่จะให้ผู้เรียนได้มีการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ อบรมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงาม เพื่อให้ผู้เรียนมีอัตลักษณ์ของโรงเรียน พึ่งตนเอง เก่งศึกษา และดำรงตนภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน และรายวิชา เพื่อให้นักเรียนได้มีการพัฒนาเต็มศักยภาพ มีการทำระบบข้อมูลสารสนเทศให้สะดวกต่อการใช้งาน และมีประสิทธิภาพ ครบถ้วนและเป็นประโยชน์ ดำเนินการตามระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียน ทั้งด้านการเรียน การวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ในห้องเรียน ตลอดจนการออกเยี่ยมบ้านและประสานงานร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาของผู้เรียนนอกห้องเรียน ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับของคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ทั้งในด้านงานบริหารงานวิชาการ กิจกรรมนักเรียน ให้ตอบสนองนโยบายและจุดมุ่งหมายของสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง มีการประชุมผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา รวบรวมข้อมูลที่จำเป็นและเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษาต่อไป ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าดำเนินการพัฒนาตนเองโดยยึดหลักการพัฒนาตามความจำเป็นของการปฏิบัติงานในสถานศึกษา เข้าร่วมอบรมออนไลน์ในหลักสูตรต่างๆ ศึกษาในระดับที่สูงขึ้นในหลักสูตรที่สามารถพัฒนาตนเองและผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ชุมชนทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาของผู้เรียน รวมถึงการนิเทศคู่สัญญา เพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกันที่เกิดขึ้น พัฒนาจุดเด่นในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาที่ตนเองรับผิดชอบ นำทักษะและประสบการณ์ที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองมาใช้ในการปฏิบัติงาน ทั้งด้านภาระการสอนและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ให้มีประสิทธิภาพในการทำงานของสถานศึกษา การพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ข้อตกลงในการพัฒนางานที่สำเร็จลุล่วงแล้ว การพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนสะกดคำ คำศัพท์ภาษาอังกฤษโดยใช้แบบฝึกเสริมทักษะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/2 โรงเรียนเวียงผาวิทยา ห้องเรียนสาขาอายิโกะ ผลสัมฤทธิ์การอ่านและการเขียนสะกดคำเพิ่มขึ้นจาก 32.88 คะแนน ในคะแนนก่อนเรียนของนักเรียนทั้งหมด เป็น 77.75 คะแนนในคะแนนทดสอบหลังเรียน ซึ่งมีค่าเฉลี่ยโดยรวมอยู่ที่ประมาณ 44.88 คะแนน ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายที่กำลังดำเนินการอยู่ในปีงบประมาณ 2566 เรื่อง การจัดการเรียนรู้ด้วยเทคนิคนั่งร้านเสริมการเรียนรู้ Scaffolding เรื่อง กาลปัจจุบันอย่างง่าย Present Simple Tense และกริยาวิเศษณ์บอกความถี่ Adverb of Frequency ผ่านชุดกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 อยู่ระหว่างการทบทวนวรรณกรรม และศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการเก็บข้อมูลในปีการศึกษา 2566 ต่อไป องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้า รับผิดชอบภาระงานสอน มีภาระงานตามที่สถานศึกษามอบหมายต่างๆ สนองนโยบายของผู้บังคับบัญชาชั้นต้น และสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ด้านการมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น เป็นผู้เรียนที่มีคุณภาพ ตามนโยบาย CR2QS Model ของหน่วยงานต้นสังกัด ปฏิบัติงานทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนทำกิจกรรมของโรงเรียน รวมถึงกิจกรรมร่วมกับชุมชน พัฒนาโรงเรียน ผู้เรียนมีคุณภาพที่ดีขึ้น องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์และรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีจิตอาสา มุ่งประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน และมุ่งผลสำเร็จทางการเรียนของนักเรียนเป็นหลักอย่างเต็มความสามารถ ตลอดจนปฏิบัติอย่างเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติต่อผู้เรียน ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและรักษาระเบียบวินัยตลอดมา